Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนบรีแอนน่าทำกะเพราหมูสับเตาเริ่มร้อนน้ำมันเริ่มร้อนแล้วพี่บีดูควันดูควันแบบนี้ได้
โอ้ วู
ว้าว้
นี
เอ่ แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำกะเพราหมูสับแบบธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบครัวจิ๋วอุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะคะ มีตะหลิวกระทะไฟแช็กข้าว แล้วก็มีอะไรคะพี่บี
เราก็จะมีหมูอู้มันมีระวังนะคะ
นี่หมู หมูสับ มีกระเทียม มีพริกสด แล้วก็มีใบกะเพรา โอ้โห ทุกอย่างจิ๋วหมดเลย
<laughs>
เดี๋ยววันนี้นะแม่พึ่งจะสอนพี่บีนะว่า ขั้นตอนแต่ละอันทำอะไรบ้าง โอเคไหมโอ่เค
ใช
เริ่มแรกนะคะพี่บีเราจะจุดจุดไฟก่อน
โอเค
จุดเตาเขาเรียก เสร็จแล้วพี่บี เอากระทะขึ้นเลย ให้มันร้อนนะ
นี่
ให้มันร้อนก่อนแล้วก็บีบน้ำมันใส่ค่ะ
อันนี้ อันนี้น้ำมันนะคะ
ใช่ใช่น้ำมัน จิ๋วทุกอย่างเลยค่ะ บีบใส่ประมาณหนึ่ง อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค แล้วก็เราต้องทิ้งไว้ให้มันร้อนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เตาเริ่มร้อนน้ำมันเริ่มร้อนแล้วพี่บีดูควันดูควัน
โอ้
อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะพี่บีให้ใส่ garlic กับ pepper ลงไปก่อน
โอเค
ก็คือกระเทียมกับพริกสด
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ Daddy กินนะคะ
อ่าได้ พอ daddy กินเผ็ดได้ ว้าว ว้าวระวังมือ อ่า คนคนคนมันจะไหม้แล้วลูก <laughs> เสร็จแล้ว
ว้าย อุ้ยหอมมากเลยค่ะ
หอมใช่ไหม เราเอาหมูใส่ค่ะ หมูใส่เข้าไป
ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใส่หมดเลยค่ะหืมกลิ่นแรงมาก พอดีแล้วลูก โอ้
ว้ายแล้วอันนี้หล่นไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเลยค่ะคราวนี้
โอ
อืมกลิ่น
้
ทุกคนเราจะจาม คนคนค่ะ อู้กระทะจิ๋วมาก
หนูกลัวถ้าหนูทำแรงเกินไปมันจะ
ความ <laughs> เราต้อง make sure ว่าหมูเราสุกนะคะพี่บี
ใช่ค่ะ ไม่งั้น Daddy จะกิน
กินหมูดิบไม่ได้นะทุกคนเด็กๆ
<laughs> กินหมูดิบ
ห้ามกินหมูดิบนะ ใส่น้ำปลา นี่น้ำปลาเออ
แล้วใส่น้ำปลา
ใช่ คือน้ำตาลลูก ใช่
อ๋อใช่
โอเคใส่เลย โอเค สีขาวพ่อ โอเค
นี
เออ่ อย่าให้ไหม้นะ คนอีก คนอีก คนไปว้าย
ว้าย ว้ายหล่น
กระเด็น เออ ให้มันสุก อันนี้คือวิธีการทำกะเพรานะลูก พอต่อไปหนูทำเอง หนูก็จะได้ทำเป็นนะคะ
ทำเองในครัวไม่จิ๋ว
ครัวไม่จิ๋วใช่ ตึงตึงตึงหอมนะ สุกหรือยัง
หอมมากเลยค่ะ
โอเคนะคะ ดับเตาก่อน อ่า
<coughs> เย
น่ากินมาก แล้วเดี๋ยวเราจะให้
้
daddy มา test ฝีมือพี่บีนนะคะ ในการทำกะเพราหมูสับครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวเราจะให้ daddy นะคะชิม
อืม
กระเพราหมูสับจานแรกที่ Brianna ทำนะคะในชีวิต
โอ้
แล้วบอกด้วยนะคะ daddy ว่าอร่อยหรือเปล่า
อืม
daddy ชอบกะเพราใช่ไหม
ชอบมากเลย
นี่
Master Chef
Master Chef Brianna
โอเค ลองชิม
อืมดูดูหน้าพี่บี
อืม
พอได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่
<laughs>
อืม
อร่อย สุกสุก
เนี่ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะคะ ก็กินให้หมดเลยนะ daddy
อืมเผ็ด
รู้สึกว่าหนูทำให้มัน
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เพราะเราใส่พริกหมดเลย
<laughs> ใช่
เขาให้มาเท่าไหร่
มีกระเทียมเยอะ
เออ ใช่ใช่ใช่จริงๆ
<laughs> เราใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ พี่บีตอนนี้พี่บีรู้วิธีการทำกะเพราหมูสับหรือยัง
รู้แล้วค่ะ
อ่า เป็นเมนูโปรด ของ daddy นะ
You want to try?
I'm okay.
<laughs> ไม่ลองชิมฝีมือตัวเองหน่อยหรอ
ไม่ค่ะ
นิดนึง
เขาต้องต้องให้คนอื่น
คนอื่นชิม
ใช่ ให้สกายได้ชิมไหมคะ
<laughs> ไม่ น้องน่าจะไม่ชิม
<laughs>
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
เรียน สเก็บค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย